พ่อ เอ๊ะ หนูเธอฉันใจเย็นเนี่ยพ่อ ไม่ไปก็ก็อือ อือย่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 อ เอ้ย เอ้ยแค่นี้
ไปจัดการเลย เก็บเก็บเลยก็ได้สะบัดแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าเลย
หนูน้อยเดี๋ยวไม่รออยากจะยิงรอ
อะไรนะคะ
อยากจะยิงรออยากจะยิงรออยากจะยิง
เธออยากเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเหรอคะ
ได้ เราจะบอกไปแล้วเนี่ย
เล่นเป็นยัง
เราจะ เจ๊ไปแล้วแม่ถือให้หนูหน่อยได้ไหม
ก็ถ้าเธอเล่นเป็นเดี๋ยวแม่ซื้อให้
หนูเจ๊ไปแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ
เนี่ย
ไหนอ่ะไม่เห็นไถเลย
เนี่ย เนี่ย
ทำไงทำไงเวลาไถทำไง
เบะเบะเบะใส่เธอใช่ยา
ทำไงอีกทำไงอีก
แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
ทำให้ดูหน่อย
แม่นี่เจ๊บอกนี่ไม่เป็นเหรอ
แม่เล่นไม่เป็นต้องให้เอเธอร์สอน
ไอ้เจ๊ทำไม่เป็น
อ้าว
ไอ้หนูหาไปเสร็จ
ยังไงนะ
แล้วแล้ว
ยังไงนะคะ
ทำไมไม่สอนเอง
เออแม่จะสอนเป็นได้ไงนะแม่ยังขี่ไม่เป็นเลย
ทำไมอ่ะ
เอา ดูชิ <laughs> โอ้ เออ เออ เอ๋
ใช่ ใช่
ไอหัวโต หัวโตไหม
หาตัวเด็ก
หัวโตไหม
หาตัวเด็ก
หมวกใครลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมวกใคร
หาเบบี
ไหนเธอมาเล่นให้ดูเลย
เนี่ยโอ้ยตื้อ
ไหนละย่อยืดทำให้ดูหน่อย อาใส่หมวกดีๆแล้วขึ้นมายืนทำย่อยืดให้ดูหน่อย เอาสิ
เหมือนกันนะ
เอาสิ เอาใส่หมวกดีๆดึงลงมาดึงลงมา มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยแบบเนี้ย เอาใส่ดีๆแล้วก็ย่อยืดให้ดูหน่อย อะไรอ่ะ
แค่มึงอ่ะ
ถอดหมวกทำไมยังไม่ย่อยืดเลย
ไม่อยากอะไร
ไหนล่ะ
อยากมาแบบนี้
อะไรล่ะเธอ เฮ้ย
โอ้ย โอเค จะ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  ไม่เอาใจก็อยู่ต่อนะ
หรอย่อยืดยังไงอ่ะ
ยยยยยไถ
อ้อยเสียวฟันเสียวฟัน
ยไถ
หืม
ยไถ
เป็นไงล่ะ
ย
อ้ายอย่าเสียวทาน
ยยไถก็ทำอย่างนี้ก็ใช้มือ